ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย iMobile DTV Series
เรื่องของฮวงจุ้ยนั้นเป็นเรื่องที่เป็นศาสตร์ที่เราเนี่ยไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ วันนี้อาจารย์แหม่มจะบอกว่าการจัดฮวงจุ้ยบ้านหรือที่อยู่อาศัยของท่านน่ะ จะทำอย่างไรเช่นมีน้ำพุหรืออะไรก็ตามนะคะเพื่อเสริมดวงชะตาในเรื่องสุขภาพ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยเพื่อเสริมในเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่าถ้าเราสุขภาพดีเราก็จะมีพลังกายพลังใจที่จะออกไปต่อสู้ดิ้นรนกับโลกภายนอกเพื่อให้ก่อเกิดสิ่งต่างๆที่ดีๆเข้ามาหาตัวเราด้วยนะคะเรามาดูว่ามุมของสุขภาพเป็นมุมตรงไหนในบ้านหลังนี้นะคะ จากหน้าบ้านตรงเข้ามากลางบ้านเขาเรียกว่าหัวใจของบ้านตรงนี้หัวใจของบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นมุมความปรารถนาในเรื่องของสุขภาพทุกคนมีความปรารถนาที่จะให้สุขภาพดีนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยให้โปร่งแล้วก็โล่งไว้ก่อนสิ่งสำคัญที่สุดคือความสะอาดค่ะแล้วก็รองลงมาเนี่ยมุมนี้เราต้องเปิดไฟให้สว่างเอาไว้ก่อนนะคะเพื่อจะเป็นการเรียกพลังให้มาหมุนเวียนให้เป็นพลังที่ดีๆเข้ามานะคะแล้วก็ในทางฮวงจุ้ยต้องบอกว่านอกจากหัวใจของบ้านและมุมกลางบ้านแล้วยังมีจุดสำคัญสำคัญที่เป็นเรื่องของสุขภาพที่เราต้องดูแลอีกด้วยเป็นห้องพระสวนหย่อมห้องนั่งเล่นนะคะหรือแม้แต่มุมพักผ่อนเราก็ต้องมาดูว่าในห้องพระต้องจัดให้สะอาดแล้วก็เป็นระเบียบเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นผงธูปหรืออะไรก็แล้วแต่ต้องทำความสะอาดให้ดีในมุมของสวนหย่อมห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่นต้องดูนะคะว่าสวนหย่อมเราปล่อยให้รกร้างหรือเปล่าเพราะการที่สวนหย่อมเป็นที่พักผ่อนรกร้างนั่นหมายความว่าสุขภาพเริ่มแย่แล้วนะคะในขณะเดียวกันเนี่ยในมุมนั่งเล่นห้องนั่งเล่นเนี่ยถ้ามืดครึ้มหรือแสงสว่างไม่พอก็จะทำให้สุขภาพของคนในบ้านอาจจะเขาเรียกว่าเสื่อมถอยหรือแม้แต่อารมณ์และความรู้สึกของคนในบ้านในครอบครัวก็เสื่อมถอยไปด้วยอาจจะมีความมัวมาเศร้าหมองหรือมีความอึมครึมในอารมณ์และความรู้สึกด้วยนะคะทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเกร็ดเล็กๆน้อยๆนอกจากเรื่องของสุขภาพไปแล้วเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่เราจะมาปรับทุกคนสามารถเอาไปปรับใช้ได้หมดนะคะก็คือการปรับแก้ห้องน้ำ เล็กๆน้อยๆนะคะคือเอาแก้วมา1ใบใช้เกลือแกงที่เป็นเกลือเม็ดใส่ลงไป1ใน3นะคะของแก้วรินน้ำลงไปครึ่งหนึ่งของเกลือเอาไปตั้งไว้ในห้องน้ำค่ะแล้วข้างๆเกลือเนี่ยเราอาจจะหาไม้น้ำเพื่อเป็นการปรับสมดุลเป็นการเรียกทรัพย์ปรับกระแสโชค ดูเกลือนะคะภายใน1เดือนมันจะมีเกล็ดของเกลือขึ้นมาเต็มแก้วให้ล้างแล้วเอาไปทิ้งนอกบ้านเลยนะคะถือว่าเป็นความอัปมงคลนะคะทิ้งนอกบ้านเป็นการวัดค่าความอัปมงคลในบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะฉะนั้นลองเอาเกล็ดเล็กๆน้อยๆพวกนี้ไปทำดูนะคะจะได้เป็นการปรับเสริมลดทอนสิ่งที่ไม่ดีในตัวเราเพราะฉะนั้นจะฝากไว้สักนิดนึงค่ะในเรื่องของการปรับฮวงจุ้ยบางทีเราไม่จำเป็นต้องทุบหรือไปปรับอะไรให้มากมายแล้วทำไม่ได้ต้องบอกว่าการจัดบ้านให้สวยโปร่งโล่งสะอาดและมีความสุขเท่านั้นนะคะเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ค่ะ